วันนี้จะขับรถไป Hoover Dam ค่ะ Hoover Dam หรือเขื่อนฮูเวอร์ ตั้งอยู่บนถนนหมายเลข เก้าสิบสาม ขับจาก Las Vegas มาก็เพียง สามสิบแปด นาทีเท่านั้นค่ะ วิวระหว่างขับรถมาก็หลักล้านเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือมีสะพานที่สูงที่สุดในโลกค่ะ และก็เราได้ยืนระหว่างสองรัฐพร้อมกัน และก็วิวจากฝั่ง Arizona และ Nevada ค่ะ เห็นแบบนี้อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่เราดูจาก Google Earth ค่ะ ก็จะเห็นชัดว่าวิวสองฝั่งเราเห็นได้ยังไงค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ Hoover Dam ด่านแรกที่เจอเราก็หยุดพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาได้ค่ะ ก็ Hoover Dam นะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิวคร่าวๆกันก่อน แล้วก็ Hoover Dam เป็นอีกที่ที่ไม่ให้ใช้โดรน ดังนั้นวันนี้เราจะใช้ GoPro ทั้งเซตเลย ไปดูกันค่ะ จุดแรกที่เรามากันที่ Hoover Dam นะคะ เรามาตรง Overlook กันค่ะ ว่าวิวมันเป็นยังไง คนจอดเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าตามแผนที่ข้างหลังนี่นะคะ เราอยู่ที่เอ่อ Memorial Bridge Parking Lot It's okay, thank you. ถึงข้างบนแล้วค่ะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นมาทำไม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ขึ้นมาทำไม <laughs> อุ๊ย เขามีประวัติให้อย่างที่เห็นข้างหลังอะค่ะ แต่ละจุดชมวิวก็จะมีป้ายให้เราอ่านนะคะ เออ เหมือนจะไกลมากเลยค่ะ เดินไปที่ไหนกัน อ๋อ เจอแล้วค่ะ จุดนี้คือ Mike O'Callaghan – Pat Tillman Memorial Bridge ค่ะ คนที่เข้ามาเขาก็จะ ชอบแนว ประวัติศาสตร์ค่ะ สะพานแห่งนี้คือสะพานที่สูงที่สุดในโลกค่ะ มีความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ฟุต และความสูง แปดร้อยเก้าสิบ ฟุตค่ะ เหนือแม่น้ำโคโลราโดมาทางตอนใต้ของเขื่อนฮูเวอร์ค่ะ สะพานแห่งนี้เป็นสะพานโค้งผสมคอนกรีตเหล็กแห่งแรกในสหรัฐอเมริกา สะพานแห่งนี้มีความกว้าง สี่ เลนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Interstate ที่เชื่อมต่อ Las Vegas และฟีนิกซ์ค่ะ เขื่อนข้างล่างค่ะ เขามี tour พาไป แล้วเขาก็จะเหมือนเห็นเครื่องจักรหรืออะไรเงี้ยในการ เอ่อ บิว บิวเขื่อน Hoover Dam ขึ้นมา เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันชื่อ Boulder Dam ค่ะ กับชื่อเมือง Boulder City แต่ว่า ประธานาธิบดีฮูเวอร์แบบ เขามาทำให้ เขื่อนมันสมบูรณ์นะคะ เขาก็เลยแบบ เปลี่ยนชื่อแบบยกย่องประธานาธิบดีก็เลย เปลี่ยนเป็นชื่อ Hoover Dam
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ท่านจะต้องมายืนบนสะพานแห่งนี้ แล้วก็ถ่ายภาพโดยเอาขาเราวางไว้ที่สองรัฐแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อตรงจุดอื่นค่ะ
เจอตึกจอดรถแล้วค่ะ ที่ Visitor Center ค่ะ
ที่จอดรถที่นี่เขาก็จะต้องมาจอดรถประมาณสิบเหรียญค่ะ จอดได้ทั้งวัน ก็เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึง ราวๆสาอ่าทุ่มหนึ่ง แต่เราคงไม่อยู่ถึงมืด <laughs> หลังจากได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินรอบๆเขื่อนกันค่ะ เห็นสะพานข้างหลังไหมคะ เมื่อกี้ที่ไปเดินมาอยู่ตรงนั้นค่ะ จริงๆเขามี tour ขายนะ ถ้าอยากลงไปดูเครื่องจักรข้างล่างอะค่ะ แต่ว่า <laughs> น่าจะโซเอาไปแล้ว เพราะว่า เขาบอกว่าถ้าจะซื้อตั๋วก็ต้องมาแบบเช้ามากๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเปิดเก้าโมงก็ต้องถึงเก้าโมง แต่ว่า เราไม่ถึง <laughs>
เขื่อนฮูเวอร์ตั้งอยู่ที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ของ Nevada และตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐ Arizona ค่ะ และกักเก็บน้ำจากทะเลสาบมีด ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดโดยปริมาตรในสหรัฐค่ะ
เวลาที่นี่ เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าจริงๆมันจะแบบเหมือนสองฝั่งเลยค่ะ ก็คือ จะมีแบบ Nevada Time ก็คือ Time ที่นี่ เนาะเห็นในนาฬิกาแบบเหมือนเวลาที่นี่อะค่ะ แล้วก็จะมีเวลาของ Arizona ซึ่งขับไปอีกนิดเดียวก็ Arizona ข้างหลัง เขาบอกว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่ ปีละประมาณ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดล้านหรือเจ็ดสิบล้านนี่แหละค่ะ เป็นเป็นเลขเจ็ดไม่แน่ใจว่าเจ็ดสิบล้าน เจ็ดร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราหาข้อมูลให้อีกทีนึง
เขื่อนฮูเวอร์สร้างเสร็จในปี หนึ่งเก้าสามหก เร็วกว่ากำหนดถึง สอง ปีค่ะ เขื่อนนี้เป็นเขื่อนหลักที่สร้างขึ้นบนแม่น้ำโคโลราโด และเป็นโครงการควบคุมน้ำท่วมค่ะ กักเก็บน้ำเพื่อการชลประทาน เทศบาล และใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ รวมถึงการจัดหาพลังงานไฟฟ้าจากพลังน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราเดินอีกแค่น่าจะขั้นเดียวก็น่าจะแบบสูงสุดของของของ top top level ที่เขาให้ขึ้นมาดูได้แล้วอะข้างบน วิวข้างหลังค่ะ พยายามจะถ่ายให้ครบทุกมุมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะครบทุกมุมหรือเปล่า จริงๆมันไม่กว้างนะคะ เดินไปแบบประมาณถ้าไม่ถ่ายคลิปแล้วเดินเล่นถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็หนึ่งถึงสองชั่วโมง อืม ก็น่าจะไม่เกินนะคะ แต่พอดีเราถ่ายคลิปเราก็เลยใช้เวลานานนิดนึง
เดี๋ยวเราข้ามถนนนะคะ คราวนี้เราจะไปดูโรงไฟฟ้ากันค่ะ เขื่อนฮูเวอร์ที่เราเห็นนะคะ ความสูง สองร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ เหนือแบล็กแคนยอนบนแนวรัฐ Arizona Nevada ค่ะ ฐานกว้าง สองร้อยหนึ่ง เมตร ด้านบนกว้าง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร และมีน้ำหนักถึง หกจุดหก ล้านตันค่ะ ด้านหลังเขื่อนเป็นทะเลสาบมีดนะคะ น้ำจากทะเลสาบสามารถขับเคลื่อนกังหันภายในเขื่อนเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับ Arizona และ Nevada รวมถึงแคลิฟอร์เนียตอนใต้ค่ะ นี่คือความสำคัญของเขื่อนแห่งนี้ค่ะ
เดินรอบแล้วค่ะ
เหลืออีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือที่ Visitor Center ค่ะ จะเห็นผู้ชายโหนสลิงอยู่ค่ะ
ตรงโซนนี้ข้างหลังก็จะเป็นฮีโร่ของที่นี่นะคะ คนที่ร่วมสร้างเหมือน Hoover Dam
อเมริกันนะคะ เขาจะยกย่องแม้กระทั่ง เอ่อ คนงานนะคะ ผู้ร่วมสร้าง เขาจะเรียกว่าเป็นวีรบุรุษค่ะ ทำให้เขื่อนแห่งนี้สำเร็จค่ะ
และสำหรับโซนข้างหลังก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ก็เป็นที่กินแล้วก็ gift shop อะค่ะ ถ้าอยากซื้อของที่ระลึกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตึกจอดรถอะค่ะ ตึกเดียวกัน
ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ช่องเราด้วยนะคะ
ก็จบทริป Hoover Dam ค่ะ ใครมา Las Vegas ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ Hoover Dam นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย